คุณพ่อเนี่ยซื้อบริษัทนี้มาประมาณ 50 ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ตอนนั้นคนไทยก็คงอยากจะซื้อประกันกับบริษัทต่างชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเริ่มจากหัวเมืองเริ่มจากต่างจังหวัดก่อน โดยอาศัยการที่คุณพ่อคลุกคลีกับตัวแทนนะคะ ขายประกันอย่างที่บอกบางทีต้องไปขายตามวัดตามอะไรต่างๆเนี่ยคือเราก็สร้างแบรนด์ของเราเนี่ยในต่างจังหวัดก่อน เพราะตอนนั้นเนี่ยตลาดในกรุงเทพนี่เจาะบริษัทต่างชาติยาก หลังจากนั้นเนี่ยบริษัทต่างชาติเนี่ยก็มีการโฆษณาว่าเขามีอันดับเครดิตเรตติ้งนะคะ ตอนนั้นประมาณเกือบๆ 20 ปีแล้วนะคะ ไทยประกันชีวิตก็เลยคิดว่าเราก็ต้องมีเรตติ้งบ้างตัวแทน จะได้มีเวลาไปขายให้ผู้เอาประกันเนี่ยเขาจะได้มีความเชื่อมั่นนะคะ ซึ่งดิฉันก็เป็นคนคือทำโปรเจกต์นั้นเองก็ด้วยความหวาดเสียวนะว่าเฮ้ยฝรั่งเขาจะมองเราเป็นเรตติ้งประมาณเท่าไหร่ แต่ปรากฏว่าไทยประกันชีวิตได้รับเรตติ้งอันดับสูงสุด เป็นบริษัทประกันชีวิตของไทยคนแรกด้วยค่ะที่ทำเรตติ้ง สำหรับจุดเด่นของเราคือข้อแรกเนี่ยเราเป็นบริษัทประกันชีวิตที่ก่อตั้งโดยคนไทยนะคะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดค่ะ ส่วนอันที่2เนี่ยนะคะเรามีผลิตภัณฑ์นะคะที่เราเชื่อว่าหลากหลาย แล้วก็ครอบคลุมความต้องการของลูกค้า ข้อที่3เนี่ยนะคะดิฉันคิดว่าเรามีช่องทางการจัดจำหน่ายที่เรียกได้ว่า หลากหลายในธุรกิจประกันชีวิตนะคะ โดยเรามีช่องทางการจัดจำหน่ายผ่านตัวแทน ผ่านธนาคาร แล้วก็ผ่านพันธมิตรธุรกิจเช่นบริษัทเช่าซื้อ แล้วก็บริษัทเครดิตการ์ด โดยในส่วนของตัวแทนเนี่ยเรามีตัวแทนถึง 60,000 กว่าคนนะคะ ซึ่งนับเป็น 25% ของจำนวนตัวแทนประกันชีวิตในประเทศไทยทั้งหมด เรามีสาขานะคะ รวมทั้งหมดถึง 264 แห่งนะคะ ครอบคลุมทั่วประเทศนะคะ แล้วก็เรามีอัตราการเติบโตของกำไรนะคะ คือเรามีกำไรสุทธิเนี่ยต่อเนื่องสืบเนื่องมาเกินกว่า 15 ปีนะคะ โดยปี 2562 ค่ะ เรามีกำไร 6,777 ล้าน ปี 2563 เรามีกำไร 7,692 ล้านนะคะ แล้วก็ปี 2564 นะคะ กำไรเราเนี่ย break record เลยค่ะ ไปที่ 8,394 ล้านนะคะ ก็ขออธิบายนิดนึงนะคะไทยประกันชีวิตเนี่ยเป็นบริษัทประกันชีวิตนะคะ เรารับประกันชีวิต เราไม่ได้ทำประกันชีวิตแบบเจอจ่ายจบนะคะแต่ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการบริหารความเสี่ยงแล้วก็อย่างเหมาะสมนะคะ แล้วเราก็ดูสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปนะคะ สินไหมที่เกิดขึ้นของเราในส่วนของเกี่ยวกับโควิดเนี่ยจะเป็นสินไหมของค่ารักษาพยาบาลนะคะ จากผู้เอาประกันที่เจ็บป่วยแล้วก็เข้าโรงพยาบาล แล้วก็มีการชดเชยรายได้นะคะ แต่ทั้งนี้เนี่ยอัตราสินไหมของคนที่ไม่ได้เป็นโควิดเนี่ยนะคะก็เข้าโรงพยาบาลน้อยลง เพราะว่าทุกคนก็จะหลีกเลี่ยงไม่เข้าโรงพยาบาลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดนี้ก็เลยทำให้อัตราสินไหมโดยรวมของเราเนี่ยไม่ได้แตกต่างไปจากอดีตนะคะ เรื่องสังคมผู้สูงวัยเนี่ยจริงๆเนี่ยกลับกลายเป็นผลดีเพราะว่าทำให้คนเนี่ยคิดถึงการประกันชีวิตมากขึ้นนะคะโดยที่ว่าถ้าอยากเห็นจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยทุกคนเนี่ยจะมีประกันชีวิตนะคะคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีเกิน1กรมธรรม์ของเขาก็เป็นสังคมผู้สูงวัยส่วนของประเทศไทยเนี่ยตอนนี้หลายคนนะคะหลายคนก็จะคิดว่าอ้าวแล้วตอนนี้เกิดเราไม่มีลูกเราแก่ลงแล้วจะทำยังไงเราควรจะมีประกันชีวิตไหมแล้วก็การเกิดโควิดเนี่ยทำให้ทุกคนรู้ว่าโอเคบางคนเนี่ยอยู่ดีๆ14 วันหายไปเลยหรือว่าอาจจะป่วยถ้ามีประกันเท่านั้นก็จะหาโรงพยาบาลได้ง่ายขึ้นนะคะอันนี้ที่ฉันคิดว่ากับเป็นส่วนเสริมนะคะ Aging Society เนี่ยเป็นส่วนเสริมทำให้คนไทยเนี่ยนิยมการประกันชีวิตมากขึ้นค่ะประมาณสัก15 ปีย้อนหลังเนี่ยอาจจะเรื่องว่าแบงค์ทางแบงค์เนี่ยก็มีการขายประกันมากขึ้นข้อดีของตรงนั้นก็คือทำให้คนเนี่ยเข้าใจถึงความจำเป็นของการมีประกันชีวิตมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ มีอัตราการเข้าใจมีคนที่เข้าใจแล้วก็อยากจะซื้อประกันเนี่ยด้วยตัวเองนะคะโดยไม่จำเป็นจะต้องไม่ให้ใช้ตัวแทนมาตื้อมาบังคับเนี่ยอันนี้มากขึ้นนะคะแล้วก็หลังจากโควิดเนี่ยดิฉันคิดว่ามากขึ้นไปอีกนะคะอีกข้อหนึ่งที่เราลืมเสียไม่ได้นะคะก็คือค่ารักษาพยาบาลที่แพงขึ้นด้วยอะค่ะสมัยก่อนเนี่ยค่ารักษาพยาบาลถูกเราก็คิดว่าเราจ่ายเองไหวนะคะตอนนี้ก็มีเรื่องของค่ารักษาพยาบาลที่แพงขึ้นแล้วก็ในต่างจังหวัดเนี่ยดิฉันก็คิดว่าต่อไปในค่ารักษาพยาบาลก็คงจะแพงขึ้นด้วยเพราะว่ามีโรงพยาบาลเอกชนก็เริ่มขยายไปต่างจังหวัดนะคะ และเมื่อมีโรงพยาบาลเอกชนนะคะคนคงจะคิดถึงการประกันชีวิตและการประกันสุขภาพค่ะ คือดิจิทัลของเราเนี่ยเนื่องจากว่าบริษัทมันตั้งมานานเนี่ยระบบคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยนะคะระบบ IT ของเราก็อาจจะมีบางส่วนหลายส่วนที่ต้องปรับปรุงนะคะแล้วก็อยากจะปรับปรุงให้มันทันสมัยตอบโจทย์กับลูกค้าแล้วก็กับผู้ทำงานเนี่ยมากขึ้นด้วยนะคะนี่คือส่วน back office ในส่วนการตลาดอย่างที่บอกนะคะก็มีการทำดิจิทัล face to face แล้วก็คงจะมีการปรับเปลี่ยนเครื่องมือต่างๆเพิ่มให้ฝ่ายขายเพื่อที่จะใช้ในการหาลูกค้าเข้าถึงลูกค้าหลังจากนี้เราคงอยากจะมุ่งสู่ในการเป็น data driven company นะคะโดยการที่อาจจะใช้ข้อมูลที่เรามีอยู่อย่างมหาศาลของลูกค้าเนี่ยเอามาวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้าเพื่อที่จะให้ฝ่ายขายเนี่ย สามารถเสนอ product ที่ตรงใจลูกค้าได้มากขึ้นด้วยค่ะ เราเป็นรุ่นที่2แต่ว่าคือคุณพ่อก็สร้างธุรกิจมาตั้งแต่เรียกว่าบริษัทเล็กๆนะคะแล้วก็เติบโตมาแต่ว่าดิฉันก็ทำงานบริษัทนี้มานานมากแล้วความท้าทายของเราคือเราก็อยากให้บริษัทเติบโตมั่นคงแข็งแรงแล้วก็สำคัญอันแรกที่สุดนะคะมากกว่ากำไรคือความมั่นคงนะคะอันที่2เนี่ยก็มีกำไรที่เก็บไว้บ้างคืนสู่สังคมบ้างนะคะอันนี้ก็คือนโยบายของไทยประกันชีวิตนะคะ ดิฉันขอเรียนให้ทราบว่าธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยจริงๆเป็นธุรกิจหนึ่งนะคะที่ได้รับอานิสงส์จากผลของดอกเบี้ยขึ้นนะคะเพราะว่าธุรกิจเราเนี่ยเป็นธุรกิจบริหารเงินกองทุนให้แก่ประชาชนทั่วไปนะคะเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยเราก็ทำงานง่ายขึ้นนะคะนอกจากนี้เนี่ยดิฉันเชื่อมั่นว่าด้วยความที่ไทยประกันชีวิตเนี่ยเป็นแบรนด์ที่อยู่ในใจของผู้บริโภคนะคะมีช่องทางการจัดจำหน่ายที่หลากหลายมากๆในธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยนะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ลูกค้าเนี่ยก็จะสามารถทำให้หุ้นของเราเนี่ยเติบโตต่อเนื่องแล้วก็มีกำไรในระยะยาวได้นะคะไทยประกันชีวิตก็ได้รับอนุญาตให้ ขายหุ้นสามัญนะคะได้รับ approve จากกลต.เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับความคืบหน้าต่างๆรวมทั้งงาน Public Roadshow เนี่ยนะคะเราจะแจ้งให้ทราบทางเว็บไซต์ investor.thailife.com ค่ะดิฉันคิดว่า IPO ครั้งนี้จะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ เราคงจะเอาเงินนี้ไปในส่วน Digital Transformation นะคะทั้งในส่วนการตลาดนะคะส่งเสริมการขายนะคะอันดับที่2นะคะก็คือการเสริม ช่องทางจัดจำหน่ายของเรานะคะอย่างเช่นโดยเฉพาะพวกพันธมิตรธุรกิจหรือธนาคารนะคะก็อาจจะมีการจัดหาช่องทางใหม่ๆต่อไปส่วนที่3นะคะก็คือการเสริมความแข็งแกร่งของเงินทุนนะคะถึงแม้ว่าปัจจุบันในบริษัทไทยประกันชีวิตนะจะเป็นบริษัทที่มีเงินกองทุนเนี่ยติดอันดับเรียกว่า top ของธุรกิจประกันชีวิตเลยนะคะสิ้นเดือนมีนาคม 2565 เนี่ยไทยประกันชีวิตมีเงินกองทุนนะคะหรือ Capital Ratio ถึง 360.57% นะคะหลังจาก IPO เนี่ยเราก็คิดว่าเงินจำนวนนี้ ที่ได้จาก IPO เนี่ยจะเสริมธุรกิจให้มีเงินกองทุนที่แข็งแกร่งรับกับความท้าทายที่จะเกิดขึ้นต่อไปด้วยค่ะ